สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารจีนหรือของว่างของจีนในแบบติ่มซำกันนะคะ นั่นก็คือซาลาเปาค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนส่วนผสมของซาลาเปาไส้ครีมวันนี้นะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของซาลาเปานะคะ ก็คือจะมีแป้งสาลี น้ำตาลทรายนะคะ ยีสต์ เกลือ แล้วก็น้ำอุ่น ส่วนที่สองคือส่วนครีมหรือตัวคัสตาร์ดเนี่ยนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ แป้งข้าวโพด เนย นมสด น้ำตาลทราย เกลือ นมผง หรือจะใช้เป็นผงคัสตาร์ดก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ food travel dot t v นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มทำตัวแป้งซาลาเปาเลยนะคะ เริ่มจากเอาแป้งสาลีนะคะ ใส่ลงในอ่างผสม ยีสต์นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นนะคะก็เคล้าส่วนผสมให้ผสมกันนะคะ ให้มันเข้ากัน ก็ค่อยๆเอาน้ำอุ่นเนี่ยเทใส่นะคะ ใส่ทีละน้อยไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเราจะให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ ถ้าใส่พรวดพลาดไปเลย เดี๋ยวเหลวไปแล้วจะแก้ยากนะคะ เนี่ยนะคะ เราค่อยๆขยำหรือว่าบีบให้มันรวมตัวกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดไปจนส่วนผสมมันเข้ากันดีแล้วดูเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็จะนุ่มมือขึ้น ขั้นเวลาตรงนี้ช่วงการนวดตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ ห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ อันนี้อาจจะดูแห้งไปนิดนึง เราเติมน้ำหน่อย เนี่ยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะนวดไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่มันได้ที่แล้วกันนะ ค่ะ อันนี้ เรานวดมาประมาณสักสิบนาทีได้นะคะ ก็จะเห็นว่าแป้งเนี่ย นวลเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างนุ่มมือเวลาบีบลงไปนะคะ เราก็จะ พักตัวแป้งเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ พักแป้งอันนี้ไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีให้แป้งมันขึ้นตัวอีกนะคะ ปิดฝาหรือเอาถ้ามีฟิล์มถนอมอาหารก็ใช้ฟิล์มถนอมอาหาร เอ่อคลุมปิดก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปทำตัวไส้กันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำตัวไส้ ครีมหรือไส้คัสตาร์ดกันนะคะ ก็ก่อนอื่นก็คือเอานมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ ตัวเกลือนะคะ น้ำตาลทรายแบ่งใส่สักครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนแล้วก็รอให้เดือดนะคะ ก็อาจจะคอยคนนิดนึงนะคะ เพราะว่า นมถ้าไหม้มันก็จะเป็นเหมือนเยื่อขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาตัว ไข่เนี่ยนะคะ ไข่แดงเนี่ย ไข่ไก่ขอโทษค่ะ ไข่ไก่เนี่ยตีนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใน ในตัว ไข่แดงนะคะ น้ำตาลแล้วก็ตัว นมผงหรือว่าตัวผงคัสตาร์ดเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ตีให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ อาจจะเป็นก้อนบ้างก็อาจจะใช้ เวลานิดนึง แล้วก็แป้ง แป้งข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ พอ พอนมเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาตัว เดี๋ยวก่อน คนนิดนึง หรี่เป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ เพราะเราจะเราจะตีส่วนผสมของไข่น้ำตาลคัสผงคัสตาร์ดหรือนมผงเนี่ยกับ แป้งเนี่ยให้มันเข้ากันดีก่อน หลังจากนั้นก็เอานมที่เดือดเนี่ยนะคะ เทใส่ลงไปใน ส่วนผสมไข่นะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิให้ไข่กับนมมันเข้ากัน เนี่ยนะคะ แล้วค่อยเอาตัวไข่เนี่ยเทใส่กลับลงไป ช่วงนี้ก็เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เราก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมมันจะข้นขึ้นนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ เรากวนมาสักระยะหนึ่งส่วนผสมมันก็จะข้นขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะให้ข้น เหมือนกับข้นมากขึ้นอีกนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยเหมือนตุ๋นแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนผสมก็จะเริ่ม เริ่มเหนียวขึ้นเป็นก้อนขึ้นนะคะ ช่วงนี้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเย็นตัวมันก็จะแข็งตัวขึ้นอีก หลังสุดก็คือเอาเนยใส่ได้เลยนะคะ เนี่ยใช้มือช่วยเล็กน้อย เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ภาชนะพักไว้ทิ้งไว้ให้เย็นตัวนิดนึงนะคะ แล้วเราไปไปห่อเป็นซาลาเปากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำตัวซาลาเปาไส้ครีมเรากันต่อนะคะ แป้งเราก็พักแล้วนะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีที่พักมาเนี่ยนะคะ แป้งก็จะขึ้น มาอีกอย่างนี้นะคะ เราก็จะ มาแบ่งแป้งอีกทีนึงนะคะ นี้เราแบ่งแป้งออกเป็นส่วนๆให้เท่ากันนะคะ คราวนี้อาจจะได้สัก เอ่อสิบก้อนถึงสิบสองก้อนนะคะ ถ้าลูกเล็กลงหน่อยก็อาจจะเป็นสิบสอง ถ้าใหญ่ขึ้นมาอาจจะได้แปดนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็แบ่งแป้งเป็นก้อนเท่าๆกันนะคะ สักสิบก้อนแล้วกันนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมมีตาชั่งเนี่ย ใช้ตาชั่งชั่งก็ได้นะคะ จะได้เท่าๆกัน เนี่ยนะคะ เราก็ได้สิบก้อน อันนี้อาจจะดูเล็กไปหน่อย เดี๋ยวเราจะแบ่งก้อน จากอัน ก้อนที่ใหญ่ใส่เข้ามา หลังจากนั้นนะคะ ก็ จะทำการห่อเป็นไส้นะคะ ถ้าติดอาจจะใช้แป้งสาลีเป็นแป้งนวลได้นะคะ อาจจะนวดแป้งเล็กน้อยให้มัน เหมือนกับให้มันนิ่มเข้ารูปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแผ่แป้งออกให้เป็นแผ่นกลมนะคะ ให้ตรงกลางหนาแล้วก็ปลายปลายบาง จะได้ไว้ไว้หุ้มได้นะคะ อาจจะใช้ มือค่อยๆ หรือถ้ามีที่รีดก็รีดได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวไส้ครีมคัสตาร์ดเราเนี่ยใส่ลงไป พอเย็นตัวอันนี้ทิ้งให้เย็นตัวแล้วนะคะ มันก็จะแข็งขึ้นมาอีก หลังจากนั้นเราก็ห่อ หุ้มเลยค่ะ หุ้มเอาแป้งหุ้มตัวไส้ให้มิด เนี่ยนะคะ เดี๋ยวใช้มือนิดนึง อันนี้อาจจะใส่ไส้เยอะไปนิดนึงเลยดู แล้วก็เอาตัว กระดาษเนี่ยลองใส่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอัน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาไปนึ่งพร้อมๆกันละกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราห่อตัวไส้คัสตาร์ดหรือครีมเนี่ยใส่ในซาลาเปาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามานำเรียงใส่ลังถึงเนี่ยนะคะ ขณะเดียวกันก็ใส่น้ำแล้วก็เปิดไฟแรงแล้วก็ให้รอให้น้ำเดือดนะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราก็พร้อมที่จะนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาขึ้นไปนึ่งเลยแล้วกันค่ะ ก็อย่าลืมเอาน้ำออกจากฝาทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่หยดใส่ลงตัวซาลาเปาเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะนี่ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ซาลาเปาไส้ครีมเราก็สุกดีแล้ว เราก็เอามาจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ลองเอามาผ่าดูสักลูกหนึ่งดู นี่นะคะ ก็ เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ก็ยังไงสำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมในการทำซาลาเปาไส้ครีมหรือคัสตาร์ดเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ